เคยคิดไหมคะว่าอยากจะแต่งงานตอนช่วงไหนยังไง
ไม่คิดครับยังไม่คิดเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลา
แสดงว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มองภาพครอบครัวไว้ว่าชีวิตครอบครัวที่เราจะมีครอบครัวใหม่มีภรรยามีลูกยังเลย
ยังเลยฮะยังครับยังครับมันยังไม่ถึงจุดตรงนั้นเลยครับมันยังไม่มีการเริ่มต้นที่ อยากจะไปจีบผู้หญิงหรือว่าอยากจะไปทำอะไรเลย
อืม
ทุกวันนี้มีงานที่ต้องรับผิดชอบทั้งคิวละครนะครับผลิตรายการต้องคิดรายการทำรายการที่มีอยู่ให้ดี
อืม
ครับ
ด้วยคิดรายการเฉลิมพระเกียรติที่เราตั้งใจจะทำเป็นรายการหลักด้วย
อืม
นะครับ ไหนจะต้องทำหน้าที่ที่เราต้องการจะเป็นผู้พิพากษาสมทบ
ค่ะ
ครับ
นะครับที่ต้อง มีการอบรมสอบ
ครับ
ในเดือนมีนาคมนี้เพื่อที่จะบรรจุภายในปีหน้านะครับอีก1 ปีที่ต้องสอบและบรรจุ
ไม่เหงาเหรอคุณ
ไม่เหงาครับมีเพื่อนเป็นงาน
อื
มีเพื่อนเป็นงานนะครับ
ม ครับ
มีเพื่อนเป็นสิ่งที่เราทำทุกๆวันทุกๆวัน
เคยหันกลับไปมองความรักครั้งเก่าๆไหมว่าเพราะอะไร
อืม
ถึงไม่แบบไม่ประสบความสำเร็จ
ผมว่า อันนี้ตอบยากนะฮะ
อืมครับ
และอีกอย่างก็คือว่าไม่ได้หันกลับไปมองนานละ
อืม
เพราะว่าผมว่าการมองไปข้างหลังบ่อยๆไม่ดีฮะ
อืม
คือมองสักครั้งนึงเพื่อเป็นครูพอแล้วครับ
ครับ
แล้วก็มองว่าจะไปข้างหน้าต่อไปยังไงให้มั่นคงดีกว่านะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ เราเองก็ ถูก อบรมมานะครับเราก็คงจะต้องทำตัวให้ดีแล้วก็มีหลักมีฐาน
อืม ครับ
ในวัยของเรานะครับ
ครับ
อืม
ส่วนการดำเนินชีวิตก็ไม่ได้หันกลับไปมองตลอดเวลาแล้วก็ไปใส่ใจกับเรื่องนี้มาก
อื ม
ค่ะ
ฮะ
แต่คิดว่าตัวเองเป็นคนรักแบบไหน
อืม
แบบไหน
อบอุ่นโรแมนติกหรือว่า
ผมต้องการความรักที่มีความซื่อสัตย์
อืม
ครับ
ครับ ผมเชื่อว่าความซื่อสัตย์นั้นเป็นคุณสมบัติของความรักอย่างหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะฮะเมื่อใดเกิดความคือเราอยู่ในวงการนี้นะครับผมรู้สึกว่า เรามีเวลาน้อยนะพี่ก้องถ่ายหนังถ่ายละครนะ
อืม
ค่ะ
ฮะนอนก็ดึก
ครับ
นะครับเวลาให้ครอบครัวแทบจะยังไม่มี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความซื่อสัตย์น่าจะเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมต้องการ
ครับ
มันทำให้ผมสบายใจ
อืม ค่ะ
ในเวลาทำงาน
อืมอืม
เพราะความซื่อสัตย์เนี่ยไม่ทำให้เกิดความระแวง
ใช
ครับ
่
พอมีความระแวงแล้วเนี่ยเราจะทำงานแล้วมันไม่สบายใจ
มันไม่ไว้ใจใช่ไหม
จริง
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกถึงความรักว่าถ้าวันนี้ผมต้องมีความระแวงอีก
อืม ครับ
นะครับจากความรู้สึกของผมผมสู้ไม่มีเลยดีกว่า
อืม
นะฮะ
อืม
แล้วก็ในขณะที่เราทำงานหนัก
อืม
เราอาจจะไม่มีเวลาดูแลใครได้อย่างดีด้วย
ครับ
นะครับ
มี
เรามองตัวเราเองเป็นหลักก่อน
ค่ะ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเราถึง ตั้งใจที่จะอยู่คนเดียว
ครับ
แล้วก็ทำงานออกมาให้ดีที่สุด
ไม่เป็นไรวันนี้เรามีแบบทดสอบ
อา
เรื่องการเขาเรียกว่าการเป็นคนรักในแบบสไตล์ของคุณหนุ่ม Sornram นะคะอยากรู้ไหมว่าตัวเองเป็นคนรักแบบไหน
ครับผมครับ
อา
นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเรามี
อ่ะนี่ลอกมาจากหนังสือเดี๋ยวเอามาจากในหนังสือผมเลย
เหตุการณ์สมมุติให้คุณหนุ่มแสดงความคิดเห็นจริงหรือเปล่า
หนังสือคุณมีเปล่าดูซิ
มีฮะ
อันนี้เปล่าอันเดียวกันเปล่า
อาเปิดดูเปิดดู
I Five Angel มีฮะ
เอาเริ่มข้อแรกเลยอันนี้เริ่มแรกคุณกำลังจะไปบ้านคนรักฟังนะคะ
เนี่ย ฮะ
มีถนนจะไปบ้านคนรักสองสายเส้นหนึ่งสายตรงอีกเส้นนี้นะคะสายตรงไปถึงรวดเร็วอีกเส้นหนึ่งดูไกลแต่ระหว่างทางก็มีอะไรให้ดูเดิน
อืม อืม
ชมนกชมไม้ไปทางไหนดีคะคุณหนุ่ม สายตรงหรือแวะชม
ชมนกชมไม้
วิว
ไปทางที่ดีฮะ
อะไรมันไม่มีในช้อยอ่ะ
ทางไหนล่ะ
มันไม่มีในช้อยอ่ะ
ทางที่ดี
สายตรงหรือตรงถึงเลยหรือไปทาง
สายตรงหรือเปล่า
ไม่มันคนเรามันต้องมีทั้งทางตรงแล้วก็ทางขรุขระ
แวะดูนู่นดูนี่
ของพี่อะพี่ชอบไปตรงๆเลยพี่ขี้เกียจเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวต้องไปทำธุระอื่นอีก
คือต้องพูดตรงนะครับความสวยระดับพี่ท็อปเนี่ยมันก็ต้องพึ่งอย่างนั้นทางตรง
พี่ชอบทางอ้อม
ใช่ไหมฮะ ใช่เพราะว่า
หลอกล่อกับโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างนี้ให้บ้าง
มันหายากคนที่มันมีทุกอย่าง perfect อย่างพี่ก้องเนี่ย
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะกว่าจะถึงตัวได้มันยาก
คำถามเธอเถอะ
ครับ
ตกลงทางตรงหรือทางอ้อม
ไปไหน
ทางที่ดีครับ
ทางที่ดี
คุณหนุ่ม
ผมจะไปหาคนรักในทางที่ดี
ส่วน
ทางที่ดีคือ
เฉลยทางที่ดีเนี่ยให้
แบบเร็วๆหรือ
ไม่อะไรที่เป็นทางที่ดีของคนรักผมทำ
ทำทางเอาอย่างนี้
ครับแต่เป็นทางตรงหรือทางอ้อมผมไป
ทางตรง
ด้วยทางที่ดีครับทางที่ถูกกาลเทศะหรือว่าตามวาระโอกาส
ขรุขระทั้งคู่
ขรุขระทั้งคู่ก็ไปครับถ้ามันถึงเวลาที่ต้องลำบากด้วยกันผมไม่เคยทิ้งใครตอนขรุขระ
อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวผม
แล้วก็ถึงทางตรงง่ายๆผมก็ไปถ้ามันถึงถ้ามันแล่นเร็ว
งั้นคุณฟังดีๆนะ
ครับ
ให้คุณฟังแล้วกันว่าถ้าเกิดคุณเลือกสายที่สั้นและตรง
นี่พี่ หลายปีนะพี่ยังพูดไม่ชัดเหมือนเดิม
คุณฟังก่อนเลยแสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ตกหลุมรักคนง่าย แต่ถ้าเกิดเลือกทางที่มันทางอ้อมๆมีต้องแวะดูนกดูไม้เนี่ยนะแสดงว่าคุณใช้เวลากับความรัก
เออไกลหน่อย โอ้โหเฟ้นอยู่นาน
ครับ
เฟ้นอยู่นานคุณมีทั้ง
นี่
ใช่
สองอย่างมั้งคุณบอกว่าทั้งคู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับบอกไปทางที่ดี
ไม่ใช่
ผมไม่ได้ตอบว่าทั้งคู่
ข้อนี้
ผมตอบว่า
อ่ะข้อต่อไปข้อต่อไปอ่ะ
ข้อต่อไปครับ
มีกุหลาบ
ครับ
มีสีแดงกอหนึ่งสีขาวกอหนึ่งตัดสินใจเก็บดอกไม้ไปฝากเขาสัก20ดอกนะเอาแค่20นะ
อ่ะ
ครับ
คุณจะเลือกสีแดงกี่ดอกสีขาวกี่ดอก
ผมเลือกสีขาวทั้งหมดเลย
เออ
สีขาวทั้งหมดเลย
เหมือนพี่เลย
โอ้โหอ่ะฟังนะฟังคำเฉลยนะ
แต่ไม่รู้ผู้ชายจะเอาไหม
ก็ฟังอยู่นี่ฮะ
ฟังเลยนะฮะสีแดงเนี่ยนะฮะหมายถึงอะไรคุณรู้ไหม
พี่หมาย
หมายความว่าคุณ
ใหม่
หมายความว่า
ครับ
คุณเนี่ยเป็นผู้ให้มาก มากในความรักของคุณ
สีแดงเหรอฮะ
อืม
อ่ะให้เขามากในความรัก
โอ้โห
แต่ถ้าสีขาวเนี่ยแสดงว่าคุณคาดหวังว่าจะได้คืนมาเท่าไหร่
โอ
คุณเอาจากสีขาว
้ ฉันก็เลือกสีขาว
คืนมาเท่าไหร่
เดี๋ยวนะฮะ
อันนี้ไม่ใช่
คำแปลนี่มันมีอยู่ในนี้
มีหรือเปล่า
ครับ มี
มีเหรอ
มัน คือคำตอบมันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ คนให้สีขาวเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทให้มาก แดงเนี่ยเป็นคนต้องการกลับมามาก
พี่ก็เลือกสีขาว
ก็มีเขาเขียนอย่างงี้
อ่านเข้ากัน
เอามาข้อสาม
น่าเกลียดจริง
เอาเล่นเล่นขำๆคุณหนุ่ม
สีแดงเนี่ย
น่าเกลียด
นี่พอถึงบ้านเขาแล้วนะ
คุณเป็นคนคาดหวังเขากลับคืนมาเยอะมากๆ
เอ อคุณหนุ่มไปถึงบ้านเขาแล้วปรากฏว่าคนอื่นมาเปิดประตูให้เนี่ยคุณจะให้คนที่มาเปิดประตูให้ไปตามคนรักให้คุณหรือเดินตามเข้าไปในบ้านแบบว่าเดินเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปตามหาเขาเอาเอง
ผมก็ต้องให้เขาไปตามนะครับบ้านคนอื่นเขา
ให้เขาไปตามเหรออุ้ยพี่ไปตามเองสิ ตามเองคุณน่ะ
ไม่ฮะ ก็บ้านเขาอะฮะก็ต้องให้เกียรติเขา
ฉันก็ให้คนอื่นตาม
เหรอฉันไปตามเอาเอง
เป็นคนขี้เกรงใจ
มารยาทอะครับพี่
มันไม่ใช่มารยาทเรารู้จักกันอยู่แล้วก็เดินตามเขาเข้าไปเลยไง
ฟังคำเฉลย ถ้าคุณเดินนะให้คนครอบครัวเขาไปตามใช่ไหม
คนในครอบครัวไปตามนะ
คุณ ไปตามนะนั่นแสดงว่าคุณเป็นคนที่ชอบหลีกหนีปัญหา
ฮะ
แล้วหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายได้เอง
ไม่นี่คำถามจิตวิทยาจากไหนเนี่ย
ดร.มาดาวส์
ซึ่งท่านเป็นทันตแพทย์
ถ้าเกิดคุณท็อปบอกว่าลุยไปหาเองแสดงว่าเป็นคนตรงชอบแก้ปัญหาให้จบเป็นเรื่องๆไปไม่ทิ้งเรื่องไว้คาราซัง
ค่ะ ให้จบเป็นเรื่อง คาราคาซัง
นี่นะเท่าที่ผมศึกษามานะพี่
ดร.มาดาวบอกไว้
มาเดาอะไร
นี่นอกจากคาดหวังแล้วนะยังชอบหนีปัญหาอีกนะ
ไม่เดี๋ยวก่อน ด็อกเตอร์มาเดานามสกุลอะไร
หมาเน่านะไม่ใช่หมาเด้ามันก็หมาเน่า
มาเดาอะไร
ดร.มาดาว
ข้อสุดท้ายอุ้ย
มีข้อหนึ่งโอ้ยมีข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
ขออีกห้องนะไปค้างบ้านคนรักละ
โอเค
คุณได้ต้องไปค้างคืนที่บ้านคนรักโดยแยกกันนอนคนละห้องนะเราเข้าตามออกเข้าตามตรอกออกตามประตูแต่ตอนตื่นนอนปุ๊บคุณหนุ่ม
ครับ
Sornram ก็เดินตุบตุบตุบไป แอดแง้มห้องนอนคนรักดูตึงดึงภาพที่เห็นข้อหนึ่งอยากจะเห็นเขาในภาพนอนหลับพริ้มอยู่
สวยเลย
หรือสองอยากจะเห็นเขา แด่ จะเอ๋หนุ่ม morning ตัวตื่นมาแล้วทักทายแล้วมีความสุขกับคุณ
จาก3ข้อ2ข้อ3ข้อแรก
อยากเจอเขาตื่นหรือหลับ
อยาก ตอน
อยากจะเขาตื่นแล้ว
เพราะว่าเราได้สอบถามดูคำถามแนวจากดร.มาดาวทั้งสองท่านเนี่ย ผมขอตอบข้อนี้ว่าอยากจะแพ้
อ๋อมาทักทายแบอย่าง
แหละ
ต
นี้อ่ะงั้นดูคำเฉลย
้องตอบย้อนสอน จาก
ดร.มาดาว นามสกุลอะไรป่ะห่วง ดร.มาดาวห่วง อ่ะ ถ้าเกิดคุณอยากเจอเขาเนี่ยตอนที่เขาหลับเนี่ยแสดงว่าคุณรักเขาอย่างที่เขาเป็น
โอ้โห
โอ้โห ด็อกเตอร์
แล้วถ้าเจอตอนตื่นแล้วคุณก้อง
ถ้าเกิดคุณอยากเจอเปิดประตูปุ๊บเจอเขาแย่อย่างนี้นะแสดงว่าคุณเนี่ยอยากให้เขาเปลี่ยนในสิ่งที่คุณต้องการ
โอ้ย
อย่ากังวลพี่ก็แน่
พี่เล่นในนี้ดีกว่า
อ่ะเปิดเลย
พี่เล่นในไฮไฟแองเจิลผมดีกว่า
อ้าว คุณก้องพอจะสรุปได้ไหมว่าเขาเป็นคนรักแนวไห่น
อ่ะ นี ความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่ อธิบายยากนะฮะ
ตายาวแล้ววางนี่ก็ได้
นี่ เขาบอกว่า
อายุไล่พอๆกันแหละ
ความรักเนี่ย ปกป้องกันและกัน หรือว่าปกป้องตัวเองไม่แคร์ว่าใครจะเจ็บเลือกอะไร
ฉันเหรอ
อ้าวเราก็ปกป้องตัวเองสิ
ปกป้องตัวเองสิ
แสดงว่าเนี้ยไม่ใช่อันนี้คือความหลง
อ้าวก็หลง
นี่
เอาอยู่แล
เลยสิก็ช้อบผ่าน
ว เขาถึงเรียกว่าหลงรักนะ
อันนี้เลยไหม
อะไร